สวัสดีค่ะพี่ทุกคน ตอนนี้น่าอยู่สยาม มามาเจอร้านนี้ค่ะทะเลดองร้านนี้ยี่สิบบาท แต่ไม่รู้จะถ่ายทันไหมเนาะลูกค้าเยอะมากเลยยืนต่อแถวกันเต็มเลยอะค่ะ ลองไปดูกันเราร้านพี่เขามีอะไรบ้างเราแบบถ่ายแบบสับๆๆๆๆเลยนะ ก็คือมีกุ้งสามชิ้น ยี่สิบ เอ่อมีอะไรอีกนะจำไม่ได้อะยังไม่เคยชิมเลย เออ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นราคาอาหารที่ร้านทะเลดองค่ะสไตล์เกาหลีค่ะ มีไข่ดองด้วยไข่ดองยี่สิบค่ะ ข้าวญี่ปุ่นยี่สิบยำสาหร่ายยี่สิบนี้ค่ะ ร้านเขาอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นราคาอาหารที่ร้านทะเลดองครับนะคะนี้ค่ะปูดองสองชิ้นยี่สิบ กุ้งดองสามชิ้นยี่สิบค่ะ ม่อนดองสามชิ้นยี่สิบหอยเชลล์หนึ่งตัวยี่สิบหมึกดอง หมึกดองห้าเส้นยี่สิบหรอ นี่ค่ะ นี่เขาต่อแถวกันค่ะ
อันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
พี่ๆค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นปูดองค่ะนี่แซลมอนดองค่ะ อันนั้นน่าจะเป็น
เออแล้วก็ข้าวแล้วก็สาหร่าย
หอยเชลล์ค่ะ
กลับบ้านนะครับ
นี่ค่ะ
เอาทานนี่ก็ได้
อันนี้
กุ้งค่ะ
ราดน้ำจิ้มไปเลยไหมครับ
ราดเลยจ้ะ
แล้วปลาหมึก กั้งขายไงคะพี่
ตัวละยี่สิบบาทครับหกตัวหนึ่งร้อยบาทครับ
มันกินได้เลยป่ะหรือต้องไปแกะเปลือกอีก <laughs> กินกั้ง
ผมนะ ไม่แก่พี่
นี่ค่ะแล้วอันนู้นอะไรคะ
เป็นหอยเชลล์ครับ
อ๋อนี่หอยเชลล์ใช่ไหมคะยี่สิบบาทนี้ค่ะพี่พี่ค่ะ นี่ค่ะร้าน กุ้งดองทะเลดองค่ะ นี่ค่ะ อัน เรากินอะไรกันดีคะพี่อันนี้อะไรคะพี่
แมงกะพรุนคะ
แมงกะพรุนขายไงคะ
สามชิ้นยี่สิบครับผม
สามชิ้นยี่สิบค่ะ เออเราจะชิมอะไรกันดีคะพี่พี่ <laughs> อันนี้เดี๋ยวนะรอคิวอยู่ค่ะไม่เป็นไรขออนุญาตพี่เขาถ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองกินแมงกะพรุนแซลมอน แล้วกุ้งแล้วก็หอยเชลล์แล้วกันเนาะ <laughs> บางอย่างมันกินยากแล้วล่ะนี่แซลมอนน่าทานมากเลยเห็นไหม
ค่าของหนึ่งร้อยหกห้านะครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่กุ้งค่ะนี่หอย โทษค่ะหอยเชลล์ อันนี้กั้งตัวละยี่สิบค่ะ หมึกนั้น หมึกนั้นห้าเส้นยี่สิบค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวรอให้พี่เขาสั่งออเดอร์ค่ะ นามันเป็นพวกสายกุ้งค่ะใส่ต้องกินแต่กุ้งแน่เลย ใช่ไหมคะ
ถูกนะครับ ขอบคุณครับสั่งนะครับ
พี่เอากุ้งหกสิบ
ครับผม
อันนี้อันนึงอันนี้ สี่สิบแล้วข้าว
ใส่รวมไปเลยนะครับ
ได้ค่ะพี่เอากลับบ้านนะ
ครับผม
แล้วถ้าแช่ตู้เย็นพรุ่งนี้เป็นไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับมันแช่ตู้เย็นอยู่ได้สามถึงห้าวันครับ
สามถึงห้าวันใช่ไหม
มันอยู่ข้างนอกได้แค่สามชั่วโมงนะครับ
ใส่นี้ค่ะพี่หานะสั่งแล้ว
อันนี้เอาสี่สิบนะครับ
แซลมอนสี่สิบจ้า
ข้าวหนึ่งนะครับ
ค่ะ ข้าว
เอาอันนี้หกสิบค่ะ อันนี้ยี่สิบ ทานเลยด้วยกลับบ้าน
นี่ค่ะ
เออเดี๋ยวทานเลยค่ะ
นี่ค่ะ ถ้าใครมาสยามเซ็นเตอร์วันก็อย่าลืมแวะมาทานนี่ได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้นะขอจบก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องใช้โทรศัพท์สแกนจ่ายตังค์ยังไงขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ทะเลดองครับค่ะ แซลมอนสามชิ้นยี่สิบค่ะ เดี๋ยวดูของที่นาสั่งนะ บอกน้องเขาก็ ของพี่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวพี่จะสแกนให้
ร้อยสี่สิบบาทครับ
ของนาร้อยสี่สิบบาท เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สแกนให้นะคะ นี่ของนาร้อยสี่สิบบาทนะคะ บ๊ายบายค่ะพี่ๆทุกคน